สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันหลังเกมฟุตบอล เอเอฟซีแชมเปี้ยนลีกคู่เย็นวันพุธเวลา 5 โมงเย็นนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้เมลเบิร์นซิตี้ไปได้สกอร์2-0นะครับถือว่าน่าผิดหวังมากเลยสำหรับบุรีรัมย์วันนี้นะครับเปิดบ้านแพ้ทีมที่ลุ้นในระดับเดียวกันในการเข้ารอบนะครับก็เป็นการแพ้คาบ้านด้วยแล้วก็โดนที่เด็ดจากจาโคลิสนะครับผู้เล่นปีกซ้ายของทางเมลเบิร์นซิตี้เนี่ยมีส่วนร่วมกับ2ประตูในเกมวันนี้เลยนะครับรายละเอียดอื่นๆอะไรในเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะครับ11ตัวจริงในวันนี้นะครับฝั่งบุรีรัมย์มาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูศิวรักษ์เทศสูงเนินกองหลัง4คนมีคิมมินยอกจับคู่กับดิออนสคูแบ็กซ้ายธีรทรบุญมาทันแบ็กขวารัตนากรใหม่คามิกองกลาง2คนมีโกนันคาสิทธิ์จับคู่กับพิรดลฉ่ำรัศมีโดยกองกลางตัวลุกหรือกองหน้าตัวต่ำเนี่ยเป็นสุภชัยใจเด็ดนะครับปีกซ้ายเป็นลามิวเชเดเยฟปีกขวาศาสลักไหประโคนส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นลอสนาดุมบุยานะครับก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเดียวนะครับจากวันที่เสมอเชียงรายมาก็นิโคลาคาโดโซไม่มีชื่อในเกมวันนี้เลยนะครับก็เป็นโอกาสของรามิลเชเดเยฟนะครับที่ถือว่าเป็นตัวหลักมาตลอดอยู่แล้วได้ลงกลับมาลงสนามแทนหลังจากที่ล้าจากทีมชาติมานะครับส่วนทางฝั่งเมลเบิร์นซิตี้มาในระบบ 4-2-3-1 เช่นกันผู้รักษาประตูเจมี่ยังกองหลัง4คนมีเคอร์ติสกูดจับคู่ซามูเอลไม่ใช่นะครับขออภัยเป็นนูโน่รีสนะครับเคอร์ติสกูดคู่นูโน่รีสส่วนทางซ้ายเนี่ยเป็นเอซิสเบยิชแบ็คขวาเป็นทางซามูเอลซูปราเยนกองกลางมีสตีเฟนอูกาโควิชจับคู่กับโตเก้อาสลานโดยกองกลางตัวรุกเป็นฮัมซาซากิปีกซ้ายเป็นมารินจาโคลิสปีกขวาอเลสซานโดรโลปาเน่ส่วนสุนัขตัวเป้าเกมวันนี้เป็นเจมี่แมคคาเรนนะครับถือว่าทางเมลเบิร์นซิตี้เนี่ยก็เป็นแชมป์ทางออสเตรเลียลีกเนี่ยมาประมาณ3ปีหลังสุดนะครับก็เป็นทีมในเครือเดียวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยนะครับก็จากสีเสื้อเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนกันเลยก็ว่าได้ในปีนี้นะครับเปลี่ยนแค่ตาสโมสรเท่านั้นก็ถือว่าในส่วนของผู้เล่นที่น่ากลัวเนี่ยก็จะเป็นทางเจมี่แมคคาเรนนะครับที่ยังไม่ได้ย้ายไปไหนก็จะเป็นดาวซัลโวทางลีกเอลีกของออสเตรเลียเนี่ยมาในปีหลังๆนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงทีมค่อนข้างเยอะนะครับส่วนเปิดลีกในฤดูกาลนี้มาเล่นมาแค่เกมเดียวก็เปิดมาแพ้เลยนะครับเรียกว่าก็ยังเป็นการถ่ายเลือดอยู่นะครับในส่วนของทางเมลเบิร์นซิตี้ปีนี้ถ้าเป็นตัวที่เข้ามาใหม่มีคลาสหน่อยก็จะเป็นทางเบอร์10นะครับทอเก้อาสลานกองกลางจากอูดิเนเซ่นะครับเล่นกันโชซีเรียมาแล้วก็มีมารินจาโคลิสนะครับเป็นปีกทางซ้ายนะครับเบอร์14จากทางอองเช่นะครับลีกฝรั่งเศสก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะมีคลาสเลยทีเดียวนะครับทั้งลีกเอิงแล้วก็กันโชซีเรียเลยก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับทางเมลเบิร์นในชุดนี้แม้จะมีการถ่ายเลื่อนมาเหมือนกันนะครับสำหรับเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับเรียกได้ว่าเป็นเกมที่เมลเบิร์นเนี่ยดีกว่าทุกกระบวนท่าเลยนะครับโดยในช่วงของ10นาทีแรกเนี่ยจะเป็นบุรีรัมย์นะครับที่ถือว่ามาครองบอลแล้วก็ขึงบอลบุกใส่ทางเมลเบิร์นได้ดีกว่านะครับมีโอกาส2ครั้งที่ได้ลุ้นจะก็จะมีนาทีที่8นะครับรามิลเชเดเยฟมีจังหวะแหวกมาจ่ายให้กับสุภชัยใจเด็ดนะครับยิงออกไปก็เป็นจังหวะแรกในเกมนี้แล้วก็นาทีที่11นะครับโครันคาสิตมีโอกาสได้โขกนะครับก็เป็นยังนะครับผู้รักษาประตูของ ทางเมลเบิร์นได้เซฟไปในจังหวะนี้ก็ถือว่าเป็น2จังหวะของบุรีรัมย์ที่ขึ้นมาแล้วน่ากลัวในช่วงแรกๆของเกมนะครับแต่กลายเป็นว่าทางเมลเบิร์นเนี่ยตอนแรกๆขึ้นมาก็พอมีโอกาสบ้างนะครับแต่โอกาสที่จะจัดเนี่ยยังไม่มีจนกระทั่งมาเป็นนาทีที่22เนี่ยเป็นโอกาสที่ขึ้นมายิงตรงกรอบครั้งแรกแล้วก็เป็นประตูเลยนะครับเป็นจังหวะที่จาโคลิสนะครับขึ้นมาทางฝั่งซ้ายนะครับกระชากมาสุดเส้นแล้วก็หนีรัตนากรได้ก่อนที่จะเปิดให้กับทางโลปาเน่นะครับตัวรุกทางฝั่งขวาเนี่ยหม่งเข้าไปก็เป็นประตูให้เมลเบิร์นวิกตอรี่ขออภัยนะครับเมลเบิร์นซิตี้ออกนำไปก่อน1-0นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าทางโมเมนตัมเนี่ยเทมาทางฝั่งเมลเบิร์นเต็มๆเลยนะครับโดยมีโอกาสเนี่ยมากขึ้นกว่าในช่วงแรกๆเยอะเลยส่วนบุรีรัมย์เนี่ยก็ค่อนข้างช็อตแล้วก็เกมบุกเนี่ยแทบไม่มีเลยหลังจากนั้นนะครับซึ่งโอกาสที่น่าสนใจหลังนั้นเนี่ยก็จะมีครั้งเป็นนาทีที่35นะครับเป็นเมลเบิร์นที่ได้ลุ้นจากแมคคาเรนนะครับยิงก็ถือว่าซิวรักเนี่ยเซฟออกไปได้นะครับก็เรียกได้ว่าเกือบจะเป็น 2-0 ตั้งแต่จังหวะนี้แล้วนะครับจนสุดท้ายเนี่ยบุรีรัมย์ก็ไม่รอด 2-0 จนได้นะครับในนาทีที่41เป็นเหมือนกับ rerun ในจังหวะแรกเลยนะครับที่จาโคลิสเนี่ยวิ่งขึ้นมาทางฝั่งขวาของทางบุรีรัมย์อีกแล้วนะครับรัตนากรก็โดนเผาไปในจังหวะนี้ก็ได้เปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้ก็เป็นแมคคาเรนบ้างนะครับที่ได้ยิงซึ่งลักษณะการยิงคล้ายกันเลยนะครับคนเปิดเป็นคนเดิมแต่คนยิงไม่ใช่คนเดิมนะครับก็ทำให้เมลเบิร์นซิตี้เนี่ยออกนำไปเป็น2-0นะครับก็เรียกได้ว่ารัตนากรเนี่ยมีปัญหาในการรับมือจากโคลิสในช่วงครึ่งเวลาแรกเลยนะครับจนต้องเปลี่ยนตัวออกเลยนะครับหลังจากที่โดน2-0เอาพรรษาเหมวิบูลย์ลงมาแทนแล้วก็โยกทางดิออนสคูลเนี่ยไปยืนทางฝั่งขวาซึ่งหลังนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกันต่อนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกจบด้วยสกอร์2-0นี้เลยนะครับสำหรับเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับทางฝั่งบุรีรัมย์เนี่ยลงมาแล้วก็ต้องบุกอย่างหนักเลยนะครับซึ่งเกมก็เป็นอย่างนั้นเลยแต่ก็ถือว่าทางฝั่งเมลเบิร์นซิตี้เนี่ยเล่นเกมรับกันได้ดีนะครับโดยถือว่าบุรีรัมย์ก็มีโอกาสเรื่อยๆแต่โอกาสจะจริงๆเนี่ยก็ถือว่ามีค่อนข้างที่จะน้อยอยู่ดีนะครับบุรีรัมย์มีโอกาสเยอะแต่ก็เป็นการยิงนกตกปลาไปซะส่วนใหญ่ซึ่งก็ถือว่ามีการเปลี่ยนตัวสำรองลงมาด้วยครับพวกฮาริสวูดคิชอะไรพวกนี้ลงมานะครับก็ถือว่าก็ไม่ได้ช่วยอะไรสักเท่าไหร่นักนะครับช่วงท้ายเนี่ยก็มีส่งทางชิติพัฒน์แทนการกับเสกสรรลาตีลงมาด้วยนะครับก็ตรงนี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะช่วยอะไรตรงไหนนะครับในการเปลี่ยนตัวตรงนี้ลงมาส่วนตรงทางฝั่งเมลเบิร์นเนี่ยก็เห็นได้ชัดว่าเปลี่ยนตัวค่อนข้างตรงจุดนะครับก็มีการส่งทางสกอตต์กัลโลเวย์นะครับแบ็คขวานะครับลงมาแทนปีกเลยเพื่อเป็นการซ้อนเกมรุกทางฝั่งซ้ายของบุรีรัมย์ที่ถือว่าทำได้ค่อนข้างโดดเด่นนะครับทางฝั่งลามิวเชเรเยฟเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างทำได้ผลนะครับจนบุรีรัมย์เนี่ยต้องถอดลามิวออกก็ถือว่าเนี่ยการเปลี่ยนตัวเนี่ยก็ตรงจุดกว่าทางฝั่งบุรีรัมย์ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ตัวเปลี่ยนเขาเนี่ยมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะกว่าด้วยนะครับมีทางอย่างลีโอนาเทลอย่างเงี้ยนะครับก็ส่งลงมาในช่วงหลังที่ทีมเนี่ยพอเริ่มจะโดนบุรีรัมย์กดมากเกินไปเขาก็เอาทางตัวเนี้ยลงมานะครับก็เรียกได้ว่าทำให้บุกบุรีรัมย์ได้อีกครั้งหนึ่งก็เรียกได้ว่าการเปลี่ยนตัวอะไรรูปแบบเกมต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเข้าทางเขามากกว่านะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ย ครึ่งหลังทำอะไรกันไม่ได้เพิ่มเติมนะครับเมลเบิร์นซิตี้ยันอยู่เกมรับสุดยอดมากนะครับจบเกมเมลเบิร์นซิตี้บุกมาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์2-0นะครับมาดูภาพรวมเป็นรายทีมกันบ้างนะครับเริ่มที่ฝั่งบุรีรัมย์เจ้าบ้านในวันนี้กันก่อนก็ถือว่าวันนี้เนี่ยค่อนข้างเสียหายเลยนะครับเปิดบ้านแพ้กับทีมที่ลุ้นเข้ารอบโดยตรงอย่างเมลเบิร์นซิตี้แล้วเป็นการแพ้คาบ้านด้วยนะครับสิ่งดีก็คือเจ้อเจียงเนี่ยยังคงไปเปิดบ้านเอาชนะโคฟุได้อยู่2-0นะครับเรียกได้ว่าตรงนี้เป็นจุดที่ยังมีความโชคดีอยู่ในความโชคร้ายนะครับสำหรับฝั่งบุรีรัมย์ในวันนี้ส่วนประเด็นหลักในการเล่นของบุรีรัมย์วันนี้เนี่ยก็เป็นบอลที่ค่อนข้างที่จะตื้อนะครับตั้งแต่ขายสุพนัทไปก็ปีกขวานี่มีปัญหานะครับแล้วก็บอลลักษณะการเล่นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมิติเดียวคือการโยนนะครับก็ถือว่าวันนี้เนี่ยปัญหาหลักๆเลยทางขวานะครับเป็นจุดหลักๆเลยทางรัตนากรเนี่ยทำให้เสีย2ประตูเลยในเกมวันนี้นะครับเชื่อมกับทางศศลักษณ์ในแง่ของเกมรุกก็ไม่ได้นะครับเรียกว่าทางรับทางรุกเนี่ยสอบไม่ผ่านนะครับก็โดนเปลี่ยนตัวออกไปก่อนจบครึ่งแรกเลยนะครับก็ตรงจุดนี้เป็น key เลยในเกมวันนี้นะครับส่วนทางฝั่งขวาเนี่ยศศลักษณ์ไหประโคนก็มายืนเป็นปีกขวาในเกมวันนี้นะครับหลังจากซึ่งส่วนใหญ่ในช่วงหลังๆเนี่ยศศลักษณ์ส่วนใหญ่จะเล่นทางกราบซ้ายมากกว่าซึ่งก็ทำให้เห็นนะครับว่าการสลับผู้เล่นตำแหน่งผู้เล่นบ่อยๆเนี่ยก็ไม่ใช่ผลดีเสมอไปนะครับอย่างศศลักษณ์เนี่ยเป็นเคสที่ตัวอย่างได้ชัดเจนเลยว่าพอเขามาเล่นปีกขวาอะไรไม่ได้เล่นนานๆเนี่ยก็ชัดเจนว่าโอกาสยิงในวันนี้เขาเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับแล้วในแง่ของเกมรับเนี่ยก็แทบไม่ได้ช่วยทางรัตนากรด้วยนะครับเรียกว่าทางฝั่งขวาเนี่ยเป็น key ที่ทำให้บุรีรัมย์วันนี้แย่เลยนะครับซึ่งบุรีรัมย์เนี่ยก็ถือว่าในจุดทางฝั่งขวาเนี่ยก็เป็นจุดที่ต้องเขาต้องแก้ต่อไปนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยสุภชัยมายืนหรือนิโคลาคาโดโซมายืนก็ยังดูจะดูไม่ work สักคนหนึ่งเลยนะครับก็ตรงจุดนี้เป็นจุดที่บุรีรัมย์จะต้องทำการบ้านและก็แก้ไขต่อไปเพื่อจะกลับมานะครับส่วนประเด็นที่ล้าจากทีมชาติแล้วก็โดนทับถมลงไปเรื่อยๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยว่าส่งผลต่อสภาพจิตใจผู้เล่นเหมือนกันนะครับตรงจุดนี้เป็นสิ่งที่บุรีรัมย์ก็รับผลกระทบไปเต็มๆนะครับก็ถือว่าทำตัวเองนะครับตรงจุดนี้ก็ต้องก้มหน้าก้มตาเล่นแล้วก็ปรับต่อไปในส่วนนี้สำหรับทางบุรีรัมย์นะครับก็รอดูกันนะครับว่าจะกลับมาได้หรือไม่มากันที่ฝั่งเมลเบิร์นซิตี้กันบ้างนะครับก็ถือว่าเกมวันนี้เนี่ยชัดเจนเลยนะครับจากที่เกริ่นไปใน11ตัวแรกแล้วนะครับว่า2ผู้เล่นมีดีกรีค่อนข้างดีก็ทั้งอาสลานแล้วก็จาโคลิสเนี่ยถือว่าแผงฤทธิ์ดีมากๆในเกมวันนี้นะครับอาสลานเนี่ยถือว่าเป็นห้องเครื่องในแดนกลางก็ดีเลยในการออกบอลส่วนจาโคลิสเนี่ยจัดไปก็ถือว่าทั้ง2ประตูมีส่วนร่วมกับประตูทั้งหมดนะครับแล้วก็กองหน้าอย่างแม็คคาเรนเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ค่อนข้างที่จะมีความคล่องตัวแล้วก็มีอีกหนึ่งประตูในเกมวันนี้ด้วยนะครับเรียกว่าผู้เล่นเกมรุกเนี่ยถึงแม้บอลลีกจะออกสตาร์ทมาไม่ดีแต่วันนี้พวกเขาเรียกความมั่นใจได้แน่ๆนะครับจากการบุกมาชนะบุรีรัมย์ถึงบ้านเลย2-0นะครับซึ่งในแง่ของเกมรับวันนี้เนี่ยก็ทำหน้าที่กันได้ค่อนข้างที่จะดีกันหมดเลยนะครับเล่นเป็นระเบียบแผงเกมรับกันได้ดีมากๆซึ่งเมลเบิร์นซิตี้เนี่ยถือว่าเกมหน้าถ้าชนะบุรีรัมย์อีกเกมเนี่ยก็ถือโอกาสเข้ารอบค่อนข้างที่จะสดใสทีเดียวนะครับก็ต้องชมทางกุนซือด้วยนะครับอย่างทางวิโดซิชเนี่ยที่รู้ทางบุรีรัมย์มาอย่างดีในเกมวันนี้นะครับถือว่ารู้ว่าบุรีรัมย์มาโยนแล้วก็ถือว่าปิดได้ถูกจุดแล้วก็ถือว่าเป็น key สำคัญในการคว้าชัยชนะวันนี้นะครับในการเจาะทางฝั่งขวาของรัตนากรแล้วได้ผลนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต้นกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ